สวัสดีครับท่านผู้ชมผมไหว LAB 13 ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดู บ่อเลี้ยงปลาบึกของผมนะครับ ในบ่อนี้ผมก็จะมีปลาบึกปลานิลนะครับ แต่ส่วนมากผมจะเน้นไปทางลองเลี้ยงเกี่ยวกับปลาบึกนะครับ เมื่อก่อนผม ทำอาชีพเกี่ยวกับการขายลูกพันธุ์ปลาบึกนะครับ พอมีความรู้อยู่บ้างสำหรับเนื้อที่1งานนะครับ ในบ่อนี้ความลึกอยู่ประมาณอยู่ที่3เมตรนะครับ แล้วก็ไล่ระดับลงมาให้มันมีแนวตื้นเพื่อให้ปลา นอนนะครับ จะทำให้การที่เราขุดบ่อที่ทำให้มันมีที่นอนของปลาคือการสโลปของดิน จะทำให้ไม่สิ้นเปลืองอาหารและทำให้ปลาโตเร็วนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดว่าเราขุดบ่อปลาตัดเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนตู้ปลานะครับ คือปลาจะออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำให้ปลา ค่อนข้างที่จะผอมนะครับ เพราะว่าจะมีการออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา แล้วยิ่งปล่อยปริมาณปลาที่หนาแน่น จะทำให้ปลาผอมไม่โตเท่าที่ควรนะครับ เป็นการสิ้นเปลืองค่าอาหาร การลดต้นทุนแบบง่ายๆก็คือ วิธีการขุดบ่อเอียงให้ปลาสามารถที่จะ มานอนพักอาศัยได้ แล้วก็ สามารถที่จะเกิดแพลงก์ตอนให้ปลา มาดูดกินได้นะครับสำหรับปลากินพืชอย่างตระกูลปลาบึก อัตราส่วนนะครับในประมาณพื้นที่1งาน เราก็สามารถที่จะปล่อยปลาบึกได้อยู่100ตัวนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า100ตัวมากไปไหมเราจะเริ่มกินตั้งแต่กิโลหนึ่งขึ้นไปนะครับ กิโลหนึ่งถ้าเราให้อาหารดีๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 เดือนขึ้นไปนะครับ จะได้ประมาณ1กิโลไซส์ปลาก็จะมารุ่น2นิ้วนี่นะครับ เลี้ยงครบอายุ1ปีก็จะได้ปลาบึกอยู่ที่ตัวหนึ่งประมาณ3โลถึง5กิโลนะครับ ปีแรกจะไม่โต ปลาบึกจะไปโตประมาณช่วงปีที่2นะครับ เลี้ยงไปประมาณปีที่2จะไซส์ประมาณ10กว่ากิโลนะครับ ส่วนนี้ผมก็ เอาปล่อยไว้กินนะครับ เวลามีงานมีเพื่อนมีญาติมาก็จะเอาขึ้นมากิน ผมไม่เน้นขายนะครับสำหรับการทำเกษตร ทุกวันนี้ผมเน้นสำหรับหาความสุข แล้วก็เป็นการปลูกพืชปลูกอะไรเพื่อหาความสุข และเรียนรู้แล้วก็ แชร์นะครับ ในกลุ่มของผมเพื่อนๆก็จะมีหลายๆคนแถวๆบ้านนะครับ ที่ชอบการเกษตรมาเล่นมาหากันว่าใครทำอะไรบางคนเลี้ยงปลาบางคนปลูกผักปลูกพืชปลูกผลไม้ ก็จะมาเล่นมาหากันแชร์กันนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลจากคนที่ทำจริงนะครับ แล้วก็ มาลองทำกันดูนะครับ สำหรับ บ่อปลานะครับ ผมจะขุดเป็นค่อนข้างที่จะเป็นแนวยาวหน่อยนะครับ เป็นแนวยาวอ้อมบ้านไว้นะครับ นี่ก็เป็นศาลา ที่ เอาไว้นอนเล่นนะครับ เป็นศาลาเก่าๆ นี่ครับลักษณะปลาบึก ส่วนปลาบึกนะครับท่านผู้ชม ระวังโดนหลอกด้วยนะครับปลาบึกจะมี ทั้งปลาบึกจริงแล้วก็ปลาบึกลูกผสม ปลาบึกลูกผสมก็ถ้าเป็นบิ๊กหวายนะครับเขาเรียกบิ๊กหวายก็จะมี ลูกผสม F1 F2 F3 เชื้อตั้งแต่50แล้วก็75แล้วก็เชื้อ90จะไม่ถึง100นะครับสังเกตดูที่ตานะครับตาของเขาจะค่อนข้างที่จะต่ำแล้วเราลูบระหว่าง ขอบปากเขานะครับจะไม่มีเขี้ยวหรือฟันที่ แหลมคมจะเป็นเหมือนเหงือกนะครับถ้าเป็นปลาบึก ที่มีเชื้อผสมมากๆส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นที่นิยมก็คือบางคน คนเลี้ยงปลาหรือขายปลาจะเรียกว่าเขียวมรกตเป็นการผสมของ พันธุ์ปลาบึกผสมกับ พันธุ์ปลาเผาะนะครับ หลังจะเป็นออกเขียวๆเขาเรียกเขียวมรกต ส่วนเขียวมรกตนะครับตัวจะไม่ใหญ่นะครับจะอยู่ที่ประมาณ2โล ไซส์เต็มที่เลี้ยง1ปีก็จะอยู่ที่ประมาณ2โล แต่ จะมีรสชาติที่ดีกว่าปลาสวายปลาสวาย จะมีรสชาติที่มันกว่าแล้วก็ อย่างเรียกบิ๊กหวายมีรสชาติที่มันกว่าแล้วก็เนื้อจะออกเป็นสีเหลืองๆ แต่ถ้าเกิดว่าท่านลองชิมเนื้อดูแล้วเนื้อออกจะเป็นสีขาวๆแสดงว่าติด พันธุกรรมทางปลาบึกมาเยอะนะครับ เป็นความรู้พื้นฐานนะครับอยากให้เพื่อนๆลองดูสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับการ เลี้ยงปลาบึกนะครับ ส่วนอาหารนะครับถ้าเราไม่ให้เป็นอาหารเม็ดนะครับเราก็สามารถที่จะให้เป็นอาหารลำใช้ลำละเอียดมาปั้นนะครับแล้วก็เอามานึ่งไม่ให้แตกนะครับถ้าเรา ปั้นเลยแล้วโยนให้กินก็ส่วนมากจะแตกสิ้นเปลืองเน้นให้เอาไปนึ่งก่อนนะครับนึ่งใส่พวกผ้าขาวบางนึ่งใส่อะไร ให้มีความเหนียวก่อนผสมน้ำ คุกๆผสมน้ำแล้วก็นำไปนึ่งแล้วก็เอามาวางให้กินเป็นจุดนะครับ แล้วก็สามารถนะครับที่จะทำเป็นคอกอาหารใต้ถุนเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ฟางแล้วก็ใช้ฟางแล้วก็ใช้พวก ขี้วัวขี้หมูต่างๆนะครับเอามา ใส่เป็นชั้นเป็นชั้นเหมือนแซนด์วิชนะครับแล้วก็ใช้ปูนขาวโรย ผ่านไประยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆก็จะเริ่มเกิดแพลงก์ตอนแล้วก็เริ่มเน่าปลาก็จะเริ่มไปกินนะครับสำหรับปลากินพืช แต่ปลากินเนื้อก็จะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับ ส่วน ถ้าเราปล่อยปลาในตระกูลต่างๆเข้าไปนะครับเราควรจะปล่อยปลาในตระกูลที่ตายง่ายเข้าไปด้วยนะครับอย่างเช่นปลาตะเพียนก็จะตายง่ายทำไมถึงปล่อยปลาตะเพียนลงไปด้วยในจุดที่ตายง่ายก็เพราะว่า หากน้ำเสียน้ำเน่านะครับพวกปลาที่ตายง่ายจะตายขึ้นมาก่อนให้เรารู้ว่าน้ำเราเริ่มเสียแล้วนะเราจะได้ดำเนินการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการใส่ปูนขาวใส่เกลือลงไปหรือถ่ายน้ำหรือเอาปลาย้ายไปไว้ที่อื่น กันความสูญเสียนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะดูว่าน้ำคุณภาพดีหรือเปล่า ก็ใช้แหนแดงนะครับ ที่นิยมคนเลี้ยงปลากันก็จะใช้เป็นแหนแดงเอามาปล่อย ดูว่าแหนแดงมีความเขียวสดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเริ่มซีดเริ่มไม่สวยละ ก็คือว่าน้ำเริ่มไม่มีคุณภาพ ควรจะใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักลงไปนะครับ ปุ๋ยหมักก็จะเหมือนกับพวกโบกาชิเนี่ยครับที่มีสอนกันทั่วไป สามารถที่จะเอามาใส่ลงได้ หรือจุลินทรีย์พวก จุลินทรีย์ ต่างๆนะครับจุลินทรีย์ต่างๆ ก็สามารถที่จะมาใส่เพื่อปรับปรุงน้ำได้นะครับ พอหลังจากใส่ลงไปเสร็จปุ๊บน้ำก็จะเริ่มมีความเขียวความอะไรนะครับ สำหรับผมไว้LAB 13ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรคืบหน้าต่อจากนี้ไปก็จะพยายามมาลงนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังปรับปรุงงานหรืออะไรต่างๆนะครับ ยังไม่มีอะไรลงล็อกลงรอยก็ หลังจากที่ลงล็อกลงรอยดีแล้วก็จะพยายามเอาลงเป็นการแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนท่านใดที่มีความรู้ก็แนะนำผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ